All the best
มามา
เฮ้ย ค่อยๆเล่นนะต้องรีบไปเรื่อยตามตามสไตล์เรา
เออ
เคาะเคาะเร็วๆให้มันงง
And getting ready for what should be potentially
เขาไม่มาก็เคาะดึงเอาขึ้นมา
It's Black Cats
งงแล้ว
take on the Raiders.
เราเรางง
Well, Derek, we can talk about coaches and their methods, but it's now down to the players.
นี่ใครวะเนี่ยมันวิ่ง
Which ones are going to stand out, who will affect the game, and who will have the greater desire?
ดูดผมแล้ว
Cracking game, though.
เออมันเข้าแบบ วันนี้มันเข้าผิดตัวหลายรอบไปเลย สวย
เออ
โอเค
นึกว่า
ส่วนเยอะอยู่นะพี่ระวังนะขอกลางเล่นได้
ได้ได้ได้
What can they do
เยอะมาก
ดีเลยดีเลยคนดีเลย
โอ้ดีเลย
Great vision to switch the play.
ครับ
โอเค
สวยครับ
โอ้บอล
ชิงตัวนะ
มันยืน half space คู่เลยอะระวังนะพี่
Lima. Now can she pick out a teammate?
สวย
สวย
ครับ
Well-timed tackle.
หน้าอะไรเฮียผมไปสั่นกัน
ไปอัดไปหนึ่งที
โอเค
So a throw in here.
ถึงเวลานะ
อุ้ยมาแล้ว
มี
ไปดีนะ
ยาผมซ้อนระวังกลางนะพี่
โอเค
เดี๋ยว
ตัวอย่างใหญ่
โอเค
And out for a throw in.
ออกออกออก
Just misfiring with the
เราตายแล้วพี่ไม่ต้องไปฝืนอะไร
pass.
เออ
มามา
ช่วยรับหน่อย
And back now with Lindegaard.
ไปจัด
ซ้อนเข้ามาโอเค
Goss.
สวย
สวยครับ
อืมช้าไปหน่อย
โอ้ย
That's a very
โทษโทษ ทับตำแหน่ง
ไม่เป็นไรพี่เอาใหม่
ดีแล้วดีแล้วคิวเมื่อกี้
สวยพี่
Pressing high, and they have the ball again.
จัด
สวยลุงเรียบร้อย
สวยครับผม
เอาเว้ย
ฝึกมาแล้วเมื่อกี้
มาแล้วซ้อมมาแล้วมุมนี้
<laughs>
แอดซิส
Absolutely brilliant.
มาไวมาไว
ลูกแรกเราอ่ะเขาเขาก็ไม่คิดเหมือนกันอ่ะเราก็เออใช่มันก็
เราจังหวะเราถอยอะไรมันก็ไม่ทัน
เนี่ยวิ่งโอ้โหไปไล่ตัวนั้นเรียบร้อยเลย
แต่ยังไงถ้ารู้รู้ล่วงหน้าผมฝากเลยนะไอ้จังหวะนั้น
สวยแล้วสวยแล้ว เออ แล้วก็ อย่างเหมือนบอลบอลเรานำอ่ะ
สิบสี่นาที
สวยสวยครับสวยครับ
นี่ไงชมแล้วอ่ะมาสมัคร
อาร์ตเปิด
เสียงตัวเองไว้แล้วก็กดปุ่มพูดเอาอะ
ใช่อาร์ตเปิด
ก็ ปุ่มสวยอะไรเงี้ย
โอเคสวย
เปิดไมค์เพื่อมาด่าบูมนี่แหละ
สวยครับ
ทันไหมวะทัน
Excellent use of the ball as they make their way forward.
สวยคิว
สวย
Into the box. A
เองเล่น
deft
เล่นหน่อย
ผมซ้อนให้ผมซ้อนให้
ตัวพี่ระวังนะ
โอเค
ไม่ไรไม่ไรไม่ไรอยู่ซ้อนอยู่
โอเค
โอ้ย
ผมซ้อนอยู่
บูมเล่น
โอเคครับ
โอ้โหมันถึงว่ะเตี้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
บีบ
เอาสูงกว่าเยอะ
ผมซ้อนอยู่หลังเราเยอะไม่เป็นไร
เยอะเลย
เดี๋ยวมันกลับโอเค สวยครับ
สวยเลยอยู่
And wasteful from the Raiders.
อยู่เลย
ดูดูดู
เดี๋ยวเดี๋ยว
แล้วดีแล้ว
It's going to be.
คนละตัวของตัวเนี้ยครับ
Deserves credit for
ออกกลางแน่ๆนะพี่ผมว่าเขาน่าจะเริ่ม press แล้ว
ใช่ save stamina ด้วยนะ
And the keeper taking care of the situation.
ไป
เอ้ยบอทมันออกบอลเร็วมาก
ไอโด fucking bot
ไอ้
ไอ้โดนแบนแน่นอน
เอาละ
มีโดนแบนแน่นอน
ฟักทอง
อ๋อ
สงสัย stream ครั้งหน้าปิดไมค์อีฟเดียวว่ะ
Lima.
มันล่อแหลมมาสามรอบแล้ว
สมาธิก่อนนะ
มามามา
มามามา
ว่าติดแดงแน่เลย
สวย
ครับ
เก็บครับ
โอเค
หลังได้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอ้ย
กลางนะพี่กลางนะโอเค
บีบโอเค
ทุบเอา
half space
สวยจัด
About his defensive business with a minimum of fuss.
ก็มีมี
ไป
โอเค
เร็วไปเร็วไป
ค่อยๆขยับบีบ
เอาใหม่ตำแหน่งตำแหน่ง
เรื่อยๆนะพี่เรานำอยู่
โอเค
ตำแหน่งตำแหน่ง
จังหวะ
save stamina ด้วยนะไว้เล่นครึ่งหลัง
I must say this looks promising. Decent delivery.
สวยครับ
Well thumped clear.
รอดีกว่า
โอเค
อ่ะ
สวยเก็บเก็บก่อน ดีครับ
Well,
วิ่ง
เฮ้ย
เฮ้ย
เรา
บอกว่าเก็บก่อน
โทษโทษ
ไม่ได้ไม่ได้อย่างน้อยก็ให้เขาไม่ได้บอล
กลางต้องคุมจังหวะเลยนะ
โอเคโอเค
สวยครับสวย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 พี่ผม
ตัวนะคนละตัวนะดูหน่อยนะ
ผมฝากเลยเดี๋ยวผมสามแปดเอง
Now sending it
สวย
สวยครับ
เนี่ย
เดี๋ยวโอเค
เอาไปไปก่อน
ไม่เลย
ไม่เจอว่ะแม่งไม่มีจุดตก
โอเคสวย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เคลียร์
เคลียร์หน่อยสวยครับ
โทษโทษ
หัวแตกไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เซตก่อนเซตก่อนอ่า
โอเคโอเคโอเค
หัวมันแล้วเมื่อกี้หัวอัดหัว
sorry sorry
ไม่เป็นไร
คลิปเป็นมีม
เดี๋ยวโก้ก่อน
โดนทำมีมแน่เลย
เกือบเกือบได้ assist แล้วผม
เออเกือบสองเอ้ยสวย
โอเค
Getting close to the half-time interval, and it's going with home advantage.
ฝั่งนู้นก็ตก
Not by
อยู่ฝั่งนู้นก็ตกใจเหมือน กัน
What have you made of what you've seen so far?
เขาตั้งตัวไม่ถูกมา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 
ไอ้เหี้ยใจหล่นตะตุ่มเลย
วิ่งไปชนกัน
โอเค
สวย สวย
ไปถ่าย
เก็บดี
ได้
โอเค
ได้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 
เขารวดแล้ว
เราอย่าเทพยายามหาพื้นที่ว่าง
เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เราพยายามคุมเกมให้ได้นะตอนนี้
คือเราเรานำอยู่นะไม่ไม่ต้องรีบทุกจังหวะก็ได้นะ
เราพยายามคุมเกมให้ได้ก่อน
สวยครับ
Great read there to intercept.
โอเคเอ็กไปเดี๋ยว
เสียบไหม
โอ้
หลังได้
โอ้ได้โอ้
ไม่ได้ก็คืนเอา
โอ้โหปล่อยอย่างงี้
Kaito.
โอเค
สวย
เขาเขาเขาไม่ตามขึ้นมาเลยอ่ะเขา
โอเค
รับสิบเอ็ดตัวในแดนเลยไม่ต้องรีบก็ได้ค่อยๆเคาะค่อยเจาะไป
ดึงสวย
โอเค
ร้อย
เก่งลอยไปปะเนี่ย
ไม่เป็นไร
ใช่จะไปตัดไม่ทัน
ผมซ้อน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอเคโอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวช่วยกัน
ผมดูอยู่ผมซ้อนอยู่
ซ้อน
แป๊บ
โอเค
หลังโอเค
ยัด
ไปบนเลยสวยครับ
Carrick. Shorey.
โอเคจี้ไปก่อนพี่
เอาต่อไปก่อน
ได้นะ
Could play it in.
ดีแล้วดีแล้ว
สวย
And possibilities here.
ดีแล้วดีแล้วเล่นเล่นกับเวลาไปอย่างเงี้ยดีแล้ว
จังหวะ
ต้องลงไปช่วยสอน
เหมือนสไตล์สไตล์เขาซ้อมมาบอลสวนอ่ะคือแบบเขาไม่ไล่เราขึ้นมาเลย
Lima.
โอเค
ดูตัวไว้อะ
สวย
สวย
Perkins.
สวยอะสวยให้มันเคาะไปให้มันคืนหลังอะโอเค nice
โอเค
Tremendous
ได้อยู่
to win it back.
ขอขอ
ไม่เป็นไรพี่นี่แหละ
มือเปียก
เขาพร้อมสวนแล้วนะระวังนะครับ
ดูตัวนะสวย
Take it away.
ดีดีดีแก้ม
โอเคโอเค
สวนได้
ตั้งตั้ง
สวย
Making excellent progress with the
น่าส่งให้พี่บูมว่ะ
เออพูดพี่จะพูดจะพูดอยู่ไม่พูดไม่ถูก
เล่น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 
ก็เห็นเขาเล็งแล้วแหละนึกว่าเขาจะส่งพี่อะ
ผมซ้อนหลังพี่
เอามามามา
And teammates
สวยครับ
ผ่านไปปุ๊บ
สวย
อีกลูกไป
Was to hang on to the ball, which he did.
โอเค
เปลี่ยนสวิตช์สวิตช์
โอเค
สวยครับ
เล่นหน่อย
เทคเทค
รู้สึกหนืดว่ะ
เอาเฟสนะพี่
ดูตัวนะ
Promising move from the Raiders.
โอ้โห
Oh, and couldn't convert.
โอเค
น่ากลัวว่ะ
ดีแล้วดีแล้วดีแล้วปิดมุมดีอีฟ
ข้างเลยออกข้างเลย
โอเค
โอเคเดี๋ยวมากลูกเนี้ย
โอเค
เอกได้เอกโอเคผมนะ
โอเคครับขอไปให้เขาเพจ
ดีนะ
โอ้โหวิ่งไม่
เดี๋ยวไม่เป็นไรไม่เป็นไร ปล่อยเซนเตอร์มันเคาะได้นะพี่
สวย
รับมันได้
เอาไปปิดตัวอื่นไม่ต้องไปปิดไปไล่ตัวที่มีบอลนะ
ไม่ต้องไม่ต้อง high press นะ อยู่ในแดนเราก็ได้หรอก
เขาคนหนึ่งนะพี่
สวยครับ
สวยพี่
เอก
นิดเดียวไม่เป็นไรไม่เป็นไร สวยครับ
สวย
เชนวิ่งอยู่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาใหม่เอาใหม่
ตีวงไปรถ
แล้วถ้าแบบข้างหน้าไม่ได้ผมว่าเอกส่วนใหญ่จะว่างพยายามเอาเอก
Really good reading of the game to win possession back.
ปัก
โทษโทษโทษไม่ได้มอง
สวย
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 สวยจัด
โทษ
โทษ
ได้ได้ไม่ว่ากัน
สวยสวย
เดียว
สวยกิ๊กเมื่อกี้
เกเลยเกเลย
กี้ดึงหลอกสวยเลยกิ๊กแจ๋ว
มั่นใจไม่ต้องไปคิดอะไรเยอะพี่
Referee is absolutely right to take his name.
สวยครับ
ดีใจหน่อยดีใจอย่าเพิ่งกดจะได้เอาหารูปหน้าปก
ไม่มี
เยอะอีกแล้ว
เอาบ้ากลับ
เอาวิดบินแน่นอนว่ะ
เพื่อดึงเขาแต่เกมนี้เหมือนเขารับสิบเอ็ดตัวเลยอะช่วงครึ่งแรก
ใช่
ตึกมาก
ใช่คือเราไม่ดึงเขาขึ้นมาเลยอะพื้นที่มันปิดไง
เราไปแทงสู้
เออแทงไปพื้นที่สุดท้ายมันเลยเสียนับนับเป็น assist ไหมเนี่ย
มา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 ต่อต่อต่อ
เล่นเกมของเราแล้วกันช้าๆไป
เขาน่าจะเร่งแล้วแหละเราเรารอตัดเดียว
จะเร่งใช่ใช่ใช่
ใช่สองลูกเราดึงช้าได้เลย
ฝากฝากกลางแน่ๆหน่อยนะพี่
อือฮึได้
ได้แล้ว
สวยครับ บีบเลยพี่สวย
Determined defending.
ดี
สวย
เดี๋ยวเดี๋ยว
เชื่อมันก่อนก็ได้
แกะดี
โอเค
ครับ
คิวเชื่อมคิว
โอเคดีครับ
โอเคดีข้ามลงไปล่างเลย
ค่อยถ่าย
ดีครับ
เซนเตอร์แม่งพลิกช้ามากเลย
หมดหมดหมดมันเจ็ดสิบแล้วจะเร็ว
อายุเหรอพี่
ได้ครับ
จบแล้ว
เจ๊อย่าเพิ่งขาแตก
คนนึงคนนึง
โลก
อ่า
บีบ
ได้อยู่นะได้อยู่นะ
ว่า
สวยสวย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เอาใหม่เอาใหม่
มาดูมา
ไล่ไม่ทัน
มังกรมันเนี่ยยิงคมอยู่แล้วตัวนี้
ใช่ใช่ครับ
ตัวนี้ปั่นดีตัว
โอเคเอาใหม่
ช่องไม่ทัน
เรามีเวลาอยู่
ใช่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มีสัก
ก็ลองดูแต่เล่นดีแล้วอ่ะแต่เสริมเสริมนิดๆไปหน่อยนะ
What a strike from so far out.
Absolutely sensational. Unstoppable.
มาเกมสอง
ปิดตลาดซื้อขายผู้เล่นครับ
อ๋อลูกนี้เขาวันทูด้วยแหละเคลียร์ไงคิวก็ตามไม่ทันหรอก
กออยู่เราเล่นของเราได้
พยายามออกบอลให้เร็วหน่อย
เอาสไตล์สไตล์
ให้เขา
ส่งแล้ว
โอเค
So back underway. Intriguing contest this, given the two one scoreline.
ปล่อยเขาเพจไปเพจก็เพจก็ช่องเปิดอะ
สวย
เฮ้ยเอาใครวะเนี่ยเอ้ย
Wasn't a great pass, was it?
ไม่เป็นไร
ถ้ากรอบเราพยายามบีบเร็วเขาน่าจะปั่น
ใช่อยากให้เขาได้มีจังหวะง้างอ่ะพี่ตรงหน้ากรอบอะเขาล่อเรานะพี่
ครับ
สวย
They've won back possession.
เน้นๆก็ได้
ไม่เป็นไร
And Raiders have possession
นานมากไปหน่อย
เป็นเปิร์กดิ้งอ่ะ
สวย
สวยครับ
It away.
สวย
Well, just listen to the noise in here. These fans are doing everything to get their team over the finish
Well,
ตังใส่เลย
line. And there's
อืมเรียบร้อย
โอ้โหนิดเดียว
นิดเดียวนิดเดียว
มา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 
สวยสวยครับสวย
นี่แหละสวยพี่ติดอยู่
โอ้
ได้ไหมคิว
แจ๋ว
ได้ไหม
ได้อยู่พี่
ขึ้นหลังขึ้นหลังได้โอเคครับ
สวย
ดีดีแกะดี
สวย
โอ้มาดี
ทางในเลย
วันทูไปดิ
พี่ตังสกรีนให้แล้ว
Space for the cross.
เอกได้
แถวสองแถวสองว่างนะ
ได้ได้ได้
คีบเอาหน่อย
They'll no doubt look to put the issue beyond all doubt.
โอ้
Not away completely.
รู้ทันแล้วถมไปเสาแรกสามตัว
ต้องเสาแรกชิดกว่านี้พี่เดี๋ยวตาหน้าถ้าถ้ามาอีกขอชิดกว่านี้
สวยครับ ได้
มันมันมันไม่ได้ไงเท้าขวามันจะเคิร์ฟออก
อ๋อ
อืม
ลองหักอีกนิด
ได้ได้ได้เนี่ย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 เลย
พี่ลองหักอีกนิดนึงโอเค
Who's going to get on the end of it?
ไม่ได้
Going to get it away.
ไม่ได้มันต้อง
ไปเล่นเสาอื่นดีกว่า
ต้องเล็งก่อน นึง
In the end, no damage
ผมรอกลางโกแล้ว
done.
มันเร็ว
ครับ
The ball.
ช็อตพัดดึงมาเล่นก่อน
พี่
สวย
บีบเลยพี่ ผมยุงมา
สี่นาทีสี่นาทีนะสี่นาทีนะ
โอเคโอเค
เรานำอยู่
It is to be
อย่าเพิ่งนะใจเย็นนะใจเย็นนะ
เหลืองได้เหลืองนะเหลืองได้เหลืองนะ
ใช่
ผมลงช่วยผมลงช่วย
ลูกโอเค
Chance to cross.
บีบเลย
แดงได้แดงนะแดงได้แดงนะ
But after that
แดงได้แดงนะ
เฮ้ย
it's gone
เดี๋ยวพอ
throw in.
อ๋อ
โอเค
ปล่อยเล่นเลยปล่อยปล่อยกินเวลาเลย
รอรอพี่
น่าจะหัวร้อนนะ
ผมได้ ผมได้
ตั้งฟัง
ถ่ายบอลเรื่อยๆพี่
ดีเลย
ดึงเล่นเลยพี่
Looks highly promising.
โอเค
อ่า
ออกออกออก
Has gone over the top.
ผมลงมาช่วยนะผมผมลงมาอีกนะ
Throw in.
โอเคโอเค
รับบอลก่อนรับบอลก่อน
โอ้โหไม่ถึง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
Shouldn't really happen from a throw in.
โอเค
เคลียร์เคลียร์เคลียร์
nice nice
เคลียร์
อีกทีพี่
เกียร์ก็ได้
And we are going to have two additional minutes.
เอ้ย
ไว้โอเค
มามาอีกสองนาทีตัดได้ตัดนะ
สอง
โอ้เป็นเกโก้
เอ้ยเคลียร์
สวย
forward forward
เคลียร์เคลียร์เคลียร์
เคลียร์เลย
เตะไปเลยพี่
เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่
ไม่ไปวะ
ลงลงลงให้หมด
อย่าอย่าเบนไปหมดนะพี่
บีบเลยคน
ให้ผมหน่อย
ทำหน่อย
เคลียร์ครับ
เออโอเค
โอเคครับนอนเจ็บ
ดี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 
เอ้ยฝากครับหน่อยผม
มามาสามแต้มแล้วเดี๋ยว เหลือเหลืออีกแมตช์หนึ่ง
And a much better display, but they need to follow this up.
อันนี้หกแต้ม
They're still in a very dangerous position.
กลัวจังหวะอ่าไอ้ที่เราโดนนั่นแหละกลัวแค่นั้นเองพี่
ยิงได้โดนยิงสองสอง
ใช่ใช่มันเป็นกันทุกทีม